ทุกคนเรามาร้านอาหารเช้า Morning Bread ที่ดีที่สุดนะฮะคาเฟ่ที่เลิศที่สุดของหัวหินทำไมต้องบอกอย่างนั้น เพราะทำเลทองใกล้กับโรงแรมที่พักที่เราไปนอนมาแล้วก็คือ Pearl Villa ซึ่งเป็นทะเล ใกล้ๆตรงนี้เองฮะความเป็นทะเลอยู่ตรงนี้ แล้วก็ Morning Bird อยู่ตรงกลาง แล้วก็โรงแรมอยู่ตรงนี้สระว่ายน้ำสวยๆ Pearl Villa Pearl at หัวหินเลิศมากทุกคน เราต้องรีบพูดนะเพราะนี่เป็นคลิปสั้นที่ฝากให้ชาวโลกสำหรับคนที่อยากจะดูอะไรสั้นๆนะคะ ถ้าเกิดคลิปยาวๆก็ดูคลิปต่อไปนะฮะทุกคนถ่ายเอาไว้ให้กับชาวโลกเพื่อจะได้เวลามาหัวหินแล้วหาของอร่อยๆคาเฟ่ดีๆ ได้ง่าย เพราะข้ามถนนไปตรงนี้ก็เป็นหัวหินทะเลค่ะทะเลเลยทุกคน และตรงจุดนี้ทะเลสวยมาก ถ้าไปจุดอื่นทะเลจะเป็นโขดหงโขดหินคนจะเยอะมีร่มกลางกันแบบ บางแสน ซึ่งจะเป็นอีกบรรยากาศที่บางคนอาจจะรู้สึก มันเป็นร่มอ่ะมันตรงนี้มันไม่มีอ่ะมันมีแต่ความเป็นหินทราย ทะเลทรายขาวๆแล้วก็คนก็เดินมีฝูงปลานะฮะนี่ค่ะบรรยากาศน่ารักมากทุกคน นะฮะให้ทุกคนได้รู้ว่าเวลามาหัวหินนะฮะมาหาอะไรกิน Morning Bread อยู่ตรงไหนนะครับเดินตรงไปตรงนั้นก็ไปทางเขาหินเหล็กไฟอะไรของเขาจุดชมวิว แล้วก็ไปวัดอะไรนะคีรีอะไรสักอย่างหนึ่งอะคีรีอะไรวงๆนี่แหละที่ในหลวงร.5มาจารึกพระปรมาภิไธยของท่านเอาไว้ นะฮะรีบพูดนะทุกคนจ๋า หน้าตาดีนะหน้าตาดี ฝรั่งเข้าตลอดลูกค้าเลิศเลิศเลิศตลอดวันเลยทุกคนปิดทุกวันจันทร์นะฮะ close every Monday ครับทุกคน every second Monday every single Monday ครับทุกคน นะฮะเมือง ถิ่นเมืองขลังหัวหินนะฮะคำขวัญทะเลสวยนักมวยดังพระราชวังงามนะฮะ ใครไปพระราชวังไกลกังวลนี่ประมาณ4กิโลทุกคนใครไปอุทยานราชภัฏก็ประมาณ 4-5 กิโลนะครับทุกคน นะมาเที่ยวหัวหินกันไปเขาเต่านะฮะประจวบเมืองสับปะรดหวานน้ำตาลขาวมะพร้าวหอมทุกคน นะฮะ แต่คำขวัญอันใหม่เขาบอกว่าเมืองทองเนื้อเก้าเมืองสับปะรดสวยสดหาดทรายงามน้ำใจงามอะไรประมาณนี้เลยทุกคนนะฮะ เลิศไหม อร่อยมากทุกคนจ๋า กลมกล่อมนะฮะรสมือเขาดีค่ะ สะดวกสบายทุกคนบางคนไม่ต้องเอารถมาขับมาจากกรุงเทพให้เปลืองน้ำมันเหนื่อยด้วยใช่ไหมนั่งรถไฟมา 9:20 ตอนเช้าแล้วก็มาถึงที่หัวหินประมาณบ่าย 2กว่าๆทุกคนเนี่ยค่ะบรรยากาศกันเองมากทุกคนจ๋า ถนนนี้ไม่ใช่ถนนสายหลักนะเป็นซอยหัวหิน 94 ทะลุไปข้ามทางรถไฟไปก็จะเป็นบรรยากาศเมืองอีกเมืองหนึ่งตอนเย็นๆจะมีของกินเยอะ แต่Morning Bird เนี่ย Morning Bread เนี่ยจะเปิดตั้งแต่เช้าเลยนะทุกคนนะฮะหยุดวันจันทร์นะฮะเดินลงทะเลได้เลยทุกคน อันนี้หาเห็นไหมฮะรถวิ่งผ่านเนี่ยข้ามถนนไปก็ลงทะเลเลยฮะทุกคนจริงๆน่าจะ เนาะให้เห็นตรงนี้เลย แต่มันรถไม้มันบังอยู่ทุกคนจ๋าโอเค เป็นคลิปสั้นค่ะเอาแต่พูดนะฮะทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ช่องนี้จะฝากต่อ ฝากบอกต่อสิ่งดีๆ รีบพูดรีบลง รีบโพสต์ทุกคนแล้วก็ฝากแชร์ ฝากติดตามได้นะครับ